ใส่ก็พอดีอยู่ดอกมันน่ะเออเอาอันนี้ละ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้ช่วงเช้านะคะนิดก็มา
เขาก็จะมาเปลี่ยนแล้วว่า
ขายเสื้อนะคะ มีคุณน้าแดงนะคะ
พอดีเลย
ไปแล้วน้าแดงฟ้าวแห้งเพื่อนมาซื้อไปแล้ว อันของพ่อกุ้มอันนี้แต่ว่าพ่อกุ้มมัน เอาไปแล้วเลยให้
ตัวเท่าไหร่
สองร้อยค่ะ
ร้อยค่ะ
เล่นเป็นเฮ
ดีก็ยาดอกเฮอยู่นี่
รถ
ใส่พอดีสบายสบายของเฮาเฮาเฮาก็มักฮัดเอา เขาฮัด
มันก็บ่มาคักปานใดเด้อเฮาก็ได้เฮาอึดอัดแต่มัน
อึดอัดกะคัก
มันเข้าไปปานห่อข้าวต้มมันก็บ่คักได้
เออ เดี๋ยวแต่มัก
อึดอัดมักวัยรุ่นว่าติ ผู้มื้อนี้มันเฒ่าแล้วโดดมันโลด
เอาเว้ย
ไปปานห่อข้าวต้มมัน
ขอบคุณค่ะ
ยังบ่ได้ไปหาแจกคู่คู่จักสิมามื้อใดคู่ก็ได้
ปิดเทอมเนาะ มื้อใดบุญนะมื้อใด
โอ้ยได้บุญ
สิบสาม
ได้บุญนำกันประธานเอ้ยเฮาเอ็ดบุญนำกันแล้วเอ็ดจังได บ้านเฮาก็จะสร้างเถอะ บัดนี้อันได้เงินมากอะไปเอ็ดรถแล้วอันหยังก็อนุบาลมันก็ฮ้อนอีหลีแม่นความเขาเจ้าอยู่ดอก
อืม อืม มันกระจกกระปูนมันก็เลยอัน
ว่ายามฮ้อนก็อีบาปเด็กน้อยเนาะ
อือ
นั้น
แม่นอยู่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ไป
โอ้ลุงช่างลุงใหญ่ อืม
เอ็ก แอล สอง
อ๋อของคุณลุงนะคะ ของคุณลุงไซส์ L นะคะ ของคุณลุงพลไซส์ L เนาะ ของป้าแตนไซส์ S แต่ไม่มีเนาะ ก็เลยเอาไซส์ M ให้ ใส่ไซส์ M ให้
พอดีแล้วเราผู้น้อยเราใส่หุ่น
M อืม แต่ว่าไซส์ S มันมีเนาะ ป้าแตน S นะคะ ไป ป้าที่บ้าน
น้ำก็บ่ได้เงินก็พันครีมพัน
ยาอาชีเอายาอาชีใส่เลยอยู่บ่เบอร์ L ไปแล้วเนาะ ยาอาชี ป้าดา เขาอ่านเขาลืมเลยหลายคน เดี๋ยวค่อยจะลืมว่ะ หลาย
แอน
เอ็กซ์ แอล เนาะ ไม่ใช่หรอก เอ็กซ์ แอล สองที่เหลือกับ L หนึ่งสองสามสี่ห้า หก อันนี้ เอ็กซ์ เอส แอล อันนี้เอาไว้ให้ลุงแล้วเราว่าเราบริยู
เอ็ก เอ แอล ตัวหนึ่ง เอ็ก แอล สอง
เอ็กซ์ แอล สอง จะมี L หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า L ห้า M สอง ห้าหกเจ็ด แปดเก้า
เอ็กแอล
แปด เก้าเออ ซื้อเนาะซื้อเลย อันนี้จะไปให้ลุงละ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
น่าจะเบือนไปเอ็กเบอร์
อืมเก้า ครบ ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณแม่สาครนะคะ ที่อุดหนุนเสื้อแล้วก็แจกทีมให้กับมอบกับทีมลุงช่างนะคะป้าสวนผักนะคะนี่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะแล้วนี่ก็จะเช็คนะว่าเสื้อเราเหลือกี่ตัวนะคะ เหลือเท่านี้แล้วเท่านี้เสื้อเรา นี่ที่เอาไปได้สองเลย เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล
ห้า
หนาวหนาวหนาว
หนึ่งสองสามสี่
เออ เอ้ยเบอร์ L เก้าตัวเด้อ
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าอันนี้เก้ายี่สิบอันนี้ยี่สิบสามเนาะ
เบอร์ L ยี่สิบ
L
L ยี่สิบ
ไซส์ L เหลือยี่สิบสามตัว
M เอส
ไม่มีเดี๋ยวดูก่อน
อ้าวบริษัทมาเปิดได้ของยังบริขายเด้อ
ตามตามตาม
เก้า
กล้วยค่ะ
จ้า กำลังไปดูด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราเช็คไว้ก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาโต๊ะใดเนาะ
สิบ
ลูกสาวมาเอาเป็นเครือพี่ก็ได้
เอ็กซ์แอล เอ็กซ์ แอล
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
สี่ห้าหก
สี่ห้าหกเจ็ด
เอา
แปดเก้าสิบ
สองหกเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบบาท จะมีเดี๋ยวนี้เราก็บาท
เจ็ดแปดเก้า
มันมีสิบห้า
หลงสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
เพื่อนสวย
เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล เหลืออยู่ยี่สิบสาม
สิบ
เอ็กซ์ แอล นะ
สอง สิบสิบเอ็ด อันนี้มีสิบเอ็ดเลย
อ่า
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล ยี่สิบสาม สอง เอส สิบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด หกเจ็ดเหลืออยู่เจ็ด สี่ห้า
เลยเป็นอย่างจังบ่ได้ร้อน
ห้าสิบเจ็ด
ตื่มเลยนะทำมาตื่ม
เหลือห้าสิบเจ็ดนะคะ
ก็ต้องเอาโลดล่ะ
เหลือห้าสิบเจ็ดตัวนะคะ
จ้า
ค่ะ ใส่เสื้อเรานะคะตอนนี้นี่เอามานะคะ เสื้อนะคะสามร้อยนะคะเสื้อสามร้อยตัวเหลือก็ เหลืออยู่ห้าสิบเจ็ดตัวนะคะเหลือไซส์ L ยี่สิบสามนะเอ็กซ์
คือหอดง่ายจ้ะ
แอลยี่สิบสาม แล้วก็ สอง เอ็กซ์ นะคะสิบเอ็ดตัวนะคะวันนี้นี่ก็จะเร่งขายกับกลุ่มแม่บ้านนะคะวันนี้นะคะจะเอาลงไปขายนะคะที่ศาลากลางหมู่บ้านนะคะเพราะว่ามีงานประชาคมนะคะค่ะประชาคมแจกไข่นะคะถ้านี้ไม่อยู่ไปดูหน้างานก็จะให้คุณนาดารากับคณะกรรมการนะคะไปจัดการนะคะเนาะค่ะก็ ค่ะนี่ก็จะเร่งขายให้ท่านนะคะให้ให้ก่อนถึงก่อนหมดวันงานนะคะวันงานวันที่สิบสามนะคะเพราะว่าเรามีภารกิจหลายอย่างที่จะต้องเตรียมนะคะไม่ว่าก็มีหลายอย่างนะต้องเตรียมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณทีมแม่บ้านนะคะชุมชนเข้มแข็งของเรานะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะนี่ก็ช่วงนี้ก็งานเยอะนะคะได้แค่ประสานงานนะคะสั่งเสื้อมาแล้วก็ประสานงานคนนั้นคนนี้นะคะแจกเสื้อให้คนนั้นคนนี้ประสานงานโทรศัพท์นี่ไม่ว่างเลยนะคะช่วงนี้เพราะว่าส่วนมากก็ประสานงานกับแม่บ้านนะก็ใส่เสื้อนะคะก็ขอขอบคุณนะคะทีมงานเข้มแข็งของสสรศรีทั้งสองหมู่เราจริงๆนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะเพื่อจะให้งานเราออกมาสมบูรณ์แบบนะคะงานวันที่สิบสามเมษายนที่จะถึงนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกฝ่ายที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะคะขอบคุณคุณแม่สาครมูลสุวรรณนะคะที่ค่ะ เป็นเขาให้นะคะก็ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณพี่เซนดี้นะคะคุณพี่รถบัสนะคะ ค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสั่งเสื้อแล้วยัง ใจดีนะคะแล้วก็ใจบุญด้วยนะคะซื้อเครื่องเสียงให้นะคะนี่ก็ยังไม่ได้ไปซื้อนะคะเพราะว่านัดกับทีมผู้ใหญ่แล้วว่าประมาณวันที่ห้าที่หกนะคะจะไปเป็นคณะด้วยกันนะคะไปซื้อด้วยกันที่ค่ะผู้ใหญ่ก็จะพาแจ้งอีกทีว่าจะไปที่ไหนนะคะค่ะก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนสรศรีตลอดนะคะไม่ว่าจะมีการมีงานต่างๆนะคะจะสนับสนุนนะคะนี่ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะนี่ก็ค่ะมีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะคะเนาะสรศรีก็ถ้ามีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะคะที่บางปู่นะคะร่วมด้วยช่วยกันเราเป็นบ้านพี่เมืองน้องนะคะอาศัยซึ่งกันและกันนะคะก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณลุงพลป้าแตนมากๆที่ช่วยนำพานะคะให้นิดและชาวสรศรีได้รู้จักกัลยาณมิตรที่ดีนะคะค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะนิดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ช่วยกันสนับสนุนนะคะช่วยเหลือนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ขอให้อำนาจนะคะคุณพระศรีรัตนตรัยปกปักรักษาครอบครัวของทุกท่านทุกคนให้มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะสาธุสาธุค่ะ